เปิดตัวแล้ว ASUS Zenfone สิบเอ็ด Ultra มาพร้อมจอใหญ่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สาม ให้กล้องหลัง สาม ตัว ล่าสุดทาง ASUS ก็ได้เปิดตัว Zenfone สิบเอ็ด Ultra ออกมาแล้วครับ โดยในปีนี้กลับมาเป็นเรือธงจอใหญ่อีกครั้ง หลังจากที่เปลี่ยนไปใช้ดีไซน์เครื่องเล็กๆ มาใน สอง รุ่นก่อนครับ ส่วนสเปคก็ยกมาใหม่แบบจัดเต็ม โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ แอล ที พี โอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Gen สาม ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ สี่ นาโนเมตร ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ มีเลือก สิบสอง กิกกับ สิบหก กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ มีเลือก สองร้อยห้าสิบหก กิกกับ ห้าร้อยสิบสอง กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ให้กล้องหลัง สาม ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส กล้อง ultra wide ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล มุมมองกว้างสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และกล้องเทเล สาม เท่า ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล มีเลือกทั้งหมด สี่ สีคือ Skylight Blue Eternal Black Misty Grey และ Desert Sand ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ Hyper Charge และชาร์จไร้สายแบบ สิบห้า วัตต์ สมาร์ทโฟน ASUS Zenfone สิบเอ็ด Ultra มีรุ่นและราคาที่ยุโรปตามนี้ครับ รุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท และรุ่นแรม สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย บาทครับ